ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชาติรักแผ่นดิน คุณต้องไม่เอาทรัพย์สมบัติชาติ นะ มาเป็นของตัวเอง คุณรักชาติรักแผ่นดิน แต่ยึดครองทรัพย์สมบัติชาติของแผ่นดินเหรอครับ มันหน้าด้านจริงๆเร็วสุดจะเอ่ยจริงไหมล่ะครับอ่ะถ้าคุณบอกว่าคุณรักชาติรักแผ่นดินไง คุณรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคุณรักชาติปกป้องชาติปกป้องสถาบันปกป้องชาติ ในเมื่อศาลฎีกาตัดสินถึงที่สุดแล้วคุณรู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้น ห้าพันภายในห้าพันแปดอ่า แปดสิบสามไร่ คุณก็ต้องทำการส่งมอบทันทีโดยที่ไม่ต้องให้มาเพิกถอนหรืออะไรเลย ถ้าคุณยังมีจิตสำนึกของความเป็นคนคุณไม่ได้เป็นเดรัจฉาน คุณไม่ได้รักชาติแต่ปาก แต่วันนี้ปากคุณก็รักชาติแต่คุณทำทุกวิถีทาง เพื่อจะฮุบทรัพย์สมบัติชาติเป็นของตัวคุณ เอาทรัพย์สมบัติชาติไปทำเป็นผลประโยชน์ของตัวเองแบบนั้นเหรอครับ มันรักของชาติ พูดอย่างทำอย่าง นะอันนี้คือชัดเจน เพราะศาลฎีกาตัดสินแล้วนะครับถ้าคุณเป็นคนรักชาติรักแผ่นดินนะครับตามที่คุณพูดตามที่คุณประกาศตามที่คุณบอก คุณต้องส่งมอบคืนให้กับการรถไฟทันทีไม่จำเป็นจะต้องให้มาเพิกถอนแล้วครับ นะ แต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่การรักชาติไม่ใช่การรักแผ่นดิน แต่มันคือพวกสารเลวพวกชาติชั่ว คิดจะฮุบทรัพย์สมบัติชาติไปเป็นของตัวเอง ทำทุกวิถีทาง เพื่อเอาทรัพย์สมบัติชาติไปเป็นของตัวเองใช่หรือเปล่า ถูกต้อง นะ แล้วไอ้คนพรรคที่คุมมหาดไทยน่ะ คุณบอกคุณรักชาติไม่ใช่เหรอครับคุณปกป้องชาติไม่ใช่เหรอครับคุณปกป้องศาสนาคุณปกป้องชาติปกป้องสถาบันไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมไม่จัดการทวงคืนล่ะครับที่ดินเขากระโดงเนี่ยครับศาลฎีกาตัดสินถึงที่สุดแล้วอะ แต่วันนี้คุณกลับใช้อำนาจการกฎปกครองตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสวนศาลฎีกาซะอย่างนั้นอะ แล้วบอกรักชาติเหรอครับแบบนี้คุณรักชาติเหรอครับ ไอ้สวทั้งหลายมึงไอ้สสสวน่ะมึงปฏิญาณตนว่ามึงรักชาติ นะ แล้วตอนนี้มึงทำอะไรมั่ง มันมีสวสีน้ำเงินอยู่ในกำมือขนาดพรรค เพื่อใครยังกลัวมันเลยนะครับ พรรคเพื่อเพื่อใครยังกลัวแต่ไม่ใช่ประชาชนทำไมประชาชนจะต้องไปกลัวพวกมันด้วย เวลาแล้วหรือเปล่าที่ประชาชนเราต้องลุกขึ้นมาทวงถามเรื่องเขากระโดงเนี่ย ตอนนั้นนะครับที่ศาลฎีกาเนี่ยครับเป็นคนตัดสินนะอ้าวเราก็บอกว่าเฮ้ยให้ทำการรังวัด ไอ้เราก็คิดว่ามันน่ะจะรังวัดก็ต้องใช้เวลาในการรังวัดเพราะเท่าไหร่ครับก็ต้อง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่กับเจ็ดสิบตารางวาก็ต้องใช้ในการรังวัดนะครับเพื่อทวงคืน ตรงไหนไม่ใช่จะได้นี่สุดท้ายแล้วผ่านมาปีฝ่าๆมันบอกมันไม่เพิกถอน มันตั้งกรรมการแล้วไม่เห็นชอบ กับแผนที่ที่ศาลฎีกาตัดสิน นะครับ การรถไฟเขาให้เช่าแต่ดันไปซื้อขายกันเองใช่ไหมคะ การรถไฟไม่ได้ให้เช่าครับ เขาไม่ได้ให้เช่าครับมันมีการนะครับใช้นะครับกลไกทางปกครองเนี่ยออกเอกสารสิทธิ์ ให้ นะครับแล้วมันก็มีการฟ้องร้องกันมีการออกเอกสารเสร็จโดยกรมที่ดินเนี่ยเป็นคนออกเอกสารสิทธิ์ นะไปสนสสสกสามโฉนดอะไรก็แล้วแต่มันเป็นคนออก ก็มีการฟ้องร้องกันมาอย่างยาวนานไม่ใช่เพิ่งจะฟ้องนะครับฟ้องกันมาอย่างยาวนาน และสุดท้ายการรถไฟก็ชนะถึงศาลฎีกาศาลฎีกาเนี่ยนะตัดสินว่า ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เจ็ดสิบตารางวาเป็นของการรถไฟ แต่มันก็พยายามจะเล่นแง่ ใช้อำนาจทางปกครองที่มันมีอยู่เนี่ยนะ เพื่อจะฮุบที่ดินเขากระโดงให้ได้ เพื่อให้เป็นของพวกมันให้ได้ มันน่าเกลียดเกินหรือเปล่า มันทุเรศเกินหรือเปล่า เนี่ย เพราะว่าศาลฎีกานะครับได้มีการตัดสินว่าที่ดินเขากระโดงนะครับ ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่เศษเนี่ยเป็นของการรถไฟศาลฎีกาให้ได้มีการพิพากษานะครับที่ แปดสี่หก ขีด แปดเจ็ดหก ทับ สองห้าหกศูนย์ และที่ แปดศูนย์สองเจ็ด ทับ สองห้าหกศูนย์ ซึ่งวินิจฉัยสรุปโดยความว่าจากแผนที่เขตของการรถไฟ เป็นของการรถไฟทั้งหมดก็คือนะครับแปดสิบ ไม่ล้ำหน้าครับไม่สร้างสรรค์ สักเท่าไหร่น้ำเน่าดำๆเก่าๆมาเล่าใหม่ ความหมายคือ บอกเลยว่าที่ดินของการรถไฟเนี่ย คือบอกแล้วไงครับถ้าคุณน่ะละบอกว่าคุณน่ะประกาศว่าคุณรักชาติรักแผ่นดิน อ่านะ แค่ศาลฎีกาตัดสินถึงที่สุดคุณก็ต้องส่งมอบคืน ไม่ใช่วันนี้คุณบอกว่าคุณรักชาติรักแผ่นดินแต่คุณทำทุกวิถีทาง เพื่อจะเอาทรัพย์สมบัติของชาติไปเป็นของตัวคุณเองแล้วคุณบอกว่าคุณรักชาติรักแผ่นดินอย่างนั้นหรือ ถามหน่อยเถอะครับ คุณไม่ละอายใจหรือคุณไม่กระดากปากหรือ บอกเลยครับการเมืองตอนนี้นะครับมีแต่เรื่องอะไรแปลกๆครับ ขนาดเข้าไปที่บ้านจองจันสองล่าหกพรรคร่วมเข้าที่บ้านจองจันสองล่าไปกินมาม่า ไปกินมาม่าลองคิดดูแล้วกันอ่ะ นะกินมาม่าที่นี่ไม่ได้ต้องไปกินที่บ้านจันสองล่า เรื่องของทนายตั้มตอนนี้ก็โอ้โหเห็นแต่ละช่องนี้นะครับโอ้โหขุดกันแบบ อ่าเขาเรียกว่าขุดยิ่งกว่าแมคโครอีกนะครับขุดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขุดโอ้สารพัดที่จะขุดครับแต่เขากระโดงไม่เห็นมีช่องไหนขุดเลย ปล่อยเขาครับยุคใครยุคมันนะครับยุคเราคือตามเรื่องนะครับได้ติดอย่างต่อเนื่องนะครับ ปล่อยเขาครับปล่อยไม่ได้ครับคุณจะปล่อยก็เรื่องของคุณครับแต่ผมคงไม่ปล่อยครับ นะครับ ยุคใครยุคมัน นะครับประเทศนี้ นะครับ เป็นยุคด้วยเหรอครับถามหน่อยนะครับ ถ้าคุณสมพร นะครับถ้าคุณจะคิดว่า ไม่ทำอะไรไม่อยากจะพูดอะไรไม่อยากอะไรก็กลับลงไปในกะลาซะ แล้วก็เอากะลาครอบตัวเองแล้วก็อยู่ในนั้นนะอย่าโผล่หัวออกมาครับ อย่าโผล่หัวออกมาเลย นะครับ จะบอกว่ายุคใครยุคมัน นะ วันนี้ประชาชนอย่างเราสมควรจะอยู่บนความถูกต้อง สิ่งไหนไม่ถูกต้องสิ่งไหนไม่สมควรก็ต้องออกมาตั้งคำถามออกมาพูด ไม่ใช่หดอยู่ในกะลา นะ มันดูถูกคนไทยนะครับมากพูดอะไรคนก็ไม่เชื่อ นะ ถามว่า พูดอะไรก็ไม่เชื่อทำไมคุณจตุพรเงียบจังพักนี้ ก็ไม่ได้เงียบนะครับ คุณจตุพรก็ไม่ได้เงียบนะครับ เขาก็จัดรายการอยู่เหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่า นักข่าวไม่ได้เอารายการของคุณจตุพรมาลงข่าวเหมือนแต่ก่อนเท่านั้นเองครับ แต่คุณจตุพรก็จัดกำลังใจให้กับท่านนะครับที่ออกมาพูดแบบนี้ขอบคุณครับคุณแหลมครับ คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้ นะครับคือต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับทุกคนเนี่ยนะครับที่ออกมาพูดเนี่ยก็ยังมาพูดเหมือนเดิมแต่ปัญหาก็คือสื่อต่างๆเนี่ย นะครับ มันไม่กล้า คุณจตุพรเนี่ยก็พูดถึงเรื่องทักษิณเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม นะครับ รากอ้อยออกจากปากช้างต้องช่วยกันนะครับ ถูกต้องครับ เราไม่สามคือเราอาจจะทำอะไรไม่ได้ครับแต่ถ้าเราทุกคนออกมาช่วยกันนะวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามนะครับ ออกมาพูดออกมาอะไร ไม่ยอมให้พวกมันทำอะไรได้ง่ายๆอันนี้คือการไอ้นี่กันกันที่สุดแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับกรรมาธิการมั่นคงโดยคุณรังสิมันต์โรมนะครับบอกได้เลยครับผมพูดตรงนี้เลย นะครับว่าวัน